นี่น้องๆรู้กันไหมครับว่าภูเขาไฟคืออะไร ก็สวัสดีน้องๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับพวกพี่นะครับ พวกพี่จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับภูเขาไฟ กับน้องๆนะครับ น้องๆอาจจะคิดว่าอุ้ยภูเขาไฟมันอยู่ไกลตัวเราจะตาย เราไม่เห็นจะแบบเกิดมาเรายังไม่เคยเจอภูเขาไฟ เรายังไม่เคยเห็นภูเขาไฟใกล้ๆตัวเลย เคยแต่เห็นข่าวว่า โอ้ภูเขาไฟมันระเบิด มันแบบมันพ่นลาวาพ่นอะไรออกมาทำให้เกิดไฟไหม้บ้าง เกิดควันภูเขาไฟ เกิด อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ ฝุ่นในอากาศทำให้อากาศเป็นพิษบ้างอะไรบ้าง เราไม่เห็นได้รับผลกระทบอะไรเลย เราจะรู้ภัยนี้ไปทำไม เดี๋ยววันนี้พวกพี่ก็จะมาบอกนะครับว่าภูเขาไฟเนี่ยมันเกิดจากอะไร มีแบบใดบ้าง ผลกระทบของมันจริงๆแล้วเนี่ยมันใกล้ตัวเรา เพียงแต่เรายังไม่รู้เพราะว่าเราไม่ค่อยได้รับผลกระทบจากมันใช่ไหมครับ แต่จริงๆแล้วผลกระทบมันอาจจะใหญ่หลวงมากกว่าที่น้องๆคิดก็ได้ มันภูเขาไฟเนี่ยไม่ได้สวยแบบภูเขาไฟฟูจิทุกลูกนะครับ ภูเขาไฟฟูจิอันนั้นน่ะเป็นภูเขาไฟอย่างหนึ่งอ่าจริงๆมันก็สวยแหละ แต่ว่าในอดีตอ่ะมันก็เคยสร้างความเสียหาย เคยสร้างผลกระทบที่ร้ายแรงเกี่ยวกับมวลมนุษยชาติเหมือนกัน วันนี้พวกพี่ก็เลยนำภูเขาไฟเนี่ยมาให้น้องๆได้รู้จักกันนะครับ อันดับแรกเลยเราก็ต้องมารู้จักกันก่อนว่าภูเขาไฟเนี่ยมันคืออะไร ภูเขาไฟเนี่ยคือภูเขาที่เกิดจากหินหนืดเหลว หรือว่าแมกมานะครับที่อยู่ใต้ส่วนเปลือกโลกเคลื่อนตัวขึ้นมาด้วยแรงดันออกมาสู่บนผิวของเปลือกโลกทำให้เปลือกโลกเนี่ยมีการแตกออก แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพและเคมี อัตราความรุนแรงของการระเบิดมันขึ้นอยู่กับความรุนแรงของการระเบิดของภูเขาไฟ ความดันไอ แล้วก็ความหนืดของลาวา ถ้าลาวาข้นมากๆการระเบิดก็จะรุนแรงและก็ส่งผลกระทบที่รุนแรงเช่นเดียวกัน การปะทุของภูเขาไฟเนี่ยเป็นภัยพิบัติทางธรรมชาติที่ร้ายแรงมากๆอย่างหนึ่ง การระเบิดของภูเขาไฟจะแสดงให้เห็นว่าใต้เปลือกโลกเนี่ยมันมีการเคลื่อนไหวของแมกมาและก็มีความร้อนที่สูงมากๆ ร้อนขนาดทำให้หินเนี่ยสามารถละลายกลายเป็นของเหลวได้เลย อัตราความรุนแรงของการระเบิดของภูเขาไฟเนี่ยจะรุนแรงมากหรือรุนแรงน้อย มันก็ต้องดูว่าภูเขาไฟลูกนั้นมันพ่นอะไรออกมาบ้าง เพราะว่าเวลาภูเขาไฟมันระเบิดออกมาเนี่ยมันไม่ได้มีแต่ลาวานะครับที่มันไหลออกมาจากภูเขาไฟ มันยังมีไอน้ำก๊าซแล้วก็ฝุ่นเถ้าถ่านออกมาด้วย เวลาน้องๆเห็นคลิปหรือรูปภาพเวลาภูเขาไฟจะระเบิด ก่อนหน้านั้นมันจะมีควันออกมาก่อนใช่ไหมครับ นั่นแหละอันนั้นน่ะคือฝุ่นผงเถ้าถ่านแล้วก็ไอน้ำแล้วก็ก๊าซ ก๊าซที่ออกมาอย่างเช่นก๊าซซัลเฟอร์ไดออกไซด์ที่เป็นก๊าซพิษ มันก็อยู่บริเวณภูเขาไฟนั่นแหละครับ พบได้ทั่วไปเลย ทีนี้พอไอน้ำมันขึ้นไปสูงมากๆ มันก็จะควบ ควบแน่นกลายเป็นน้ำ แล้วน้ำเหล่านั้นน่ะก็จะเอาฝุ่นละอองเถ้าถ่านต่างๆตกลงมากลายเป็นฝน ไหลบ่ากันกลายเป็นโคลนท่วมในบริเวณที่ลาดเชิงเขา และทีนี้ ยิ่งถ้าภูเขาไฟนั้นมีหิมะปกคลุมอยู่ด้วย มันก็จะละลายหิมะ และหิมะนั้นมันก็จะกลายเป็นน้ำ แล้วก็เอาโคลนจำนวนมากมาได้เช่นเหมือนกัน เช่นเดียวกัน เหมือนกับฝนเลย ภูเขาไฟมักจะเกิดตามแนวขอบของแผ่นเปลือกโลก ตามแนวเทือกริมฝั่งมหาสมุทรของทวีปต่างๆ รวมทั้งในบริเวณหมู่เกาะในมหาสมุทรแปซิฟิก บริเวณรอบๆมหาสมุทรแปซิฟิกจะมีภูเขาไฟเป็นจำนวนมาก แนวขอบของมหาสมุทรแปซิฟิกจนถูกขนานนามว่าวงแหวนแห่งไฟ เวลาน้องๆเห็นภาพวงแหวนแห่งไฟเนี่ย น้องๆจะเห็นจุดแดงๆแดงๆแดงเต็มไปหมดเลย ซึ่งนั่นน่ะคือภูเขาไฟ มันมีเยอะมากๆ ทำให้บริเวณนั้นเป็นบริเวณที่มีอัตราการระเบิดของภูเขาไฟที่บ่อยบ่อยครั้ง แล้วก็มีอัตราการเกิดแผ่นดินไหวที่ค่อนข้างที่จะบ่อย ทีนี้น้องๆอาจจะสงสัยว่าบางครั้งแมกมาบางครั้งลาวา มันต่างกันยังไงครับพี่แมกมากับลาวา มันก็หินหนืดเหมือนกันไม่ใช่หรอ อ่ะเดี๋ยวพี่จะมาบอกว่าอะไรมันคือความแตกต่างกันระหว่างแมกมากับลาวา คำตอบก็อยู่ที่สถานที่ เมื่อเราพูดถึงแมกมา นักธรณีวิทยาจะหมายถึงหินหลอมเหลวที่มันอยู่ใต้เปลือกโลกของเรา แต่หากพวกหินหลอมเหลวเหล่านั้นน่ะมันไหลออกมาจากเปลือกโลกหรือปะทุออกมาจากภูเขาไฟ เราจะเรียกว่าลาวา
ก็สำหรับภูเขาไฟนะคะ ไม่ได้มีแต่เพียงบนบกเท่านั้นนะคะ ยังมีภูเขาไฟใต้สมุทรนะคะ เกิดจากรอยแยกของเปลือกโลกที่อยู่ใต้สมุทรนะคะ หรือทะเล ซึ่งจะมีหินที่ร้อนและหลอมละลายที่สามารถ ปะทุออกมาได้ประมาณว่าในหนึ่งปีนั้นจะมีแมกมาไหลออกมาจากปากปล่องภูเขาไฟใต้น้ำนะคะ ถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งบริเวณที่พบมักเป็นบริเวณที่ใกล้ๆกับส่วนที่มีการเคลื่อนตัวของแผ่นเปลือกโลกค่ะ ที่เรียกว่าสันเขาใต้สมุทร แม้ว่าส่วนใหญ่แล้วจะอยู่ใต้ทะเลและมหาสมุทรในระดับที่ลึกมาก แต่บางสันเขาที่ว่านี้ บางแห่งก็พบว่าอยู่ระดับใต้ผิวน้ำลงไปไม่ลึกเท่าไหร่ค่ะ ซึ่งถ้ามีการระเบิดของภูเขาไฟใต้น้ำเกิดขึ้นก็จะสามารถพ่นเถ้าถ่านลาวาออกมาถึงอากาศเหนือผิวน้ำได้เลยค่ะ เมื่อเวลาที่ภูเขาไฟใต้มหาสมุทรเกิดปะทุขึ้นนะคะ จะไม่ได้ยินเสียงน้ำเดือด แม้บริเวณนั้นจะร้อนมากนะคะ ดังนั้นจึงเป็นการยากมากที่จะมีการตรวจสอบจับการระเบิดของภูเขาไฟใต้น้ำ แม้จะมีเครื่องไฮโดรโฟนที่จะตรวจสอบในระยะไกลใดๆก็ตามนะคะ
ต่อไปเรามาดูลักษณะของภูเขาไฟกันดีกว่าค่ะ ภูเขาไฟมีสามลักษณะด้วยกัน ได้แก่ หนึ่ง ภูเขาไฟมีพลัง Active Volcanoes เป็นภูเขาไฟซึ่งเพิ่งเกิดการปะทุ หรือกำลังจะมีการปะทุอีกครั้งในอนาคต สอง ภูเขาไฟสงบ Dormant Volcanoes เป็นภูเขาไฟที่ไม่มีการปะทุ แต่อาจจะเกิดขึ้นบางครั้งในอนาคต สาม ภูเขาไฟดับสนิท Extinct Volcanoes เป็นภูเขาไฟที่จะไม่เกิดการปะทุอีกเลยค่ะ การเกิดภูเขาไฟระเบิด ภูเขาไฟระเบิด เป็นภัยพิบัติทางธรรมชาติที่ร้ายแรงอย่างหนึ่ง การระเบิดของภูเขาไฟแสดงให้เห็นว่าใต้เปลือกโลกลึกลงไป มีความร้อนสะสมอยู่มาก ภูเขาไฟเกิดจากหินหนืดร้อน เหลว หรือเรียกอีกอย่างว่าแมกมาที่อยู่ในส่วนลึกใต้เปลือกโลก เคลื่อนตัวด้วยแรงดันออกมาสู่ผิวของเปลือกโลก ทำให้มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ และทางเคมีภายในเปลือกโลกขึ้น การปะทุของภูเขาไฟ ภูเขาไฟไม่มีคาบการระเบิดที่แน่นอน ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับแรงดันภายในคุณสมบัติ และปริมาณหินที่กดทับโพรงแมกมา อย่างไรก็ตาม นักธรณีวิทยาสามารถทำการพยากรณ์ได้อย่างคร่าวๆ โดยการวิเคราะห์ความถี่ของคลื่นไหวสะเทือน ความรุนแรงของแผ่นดินไหว ความเป็นกรดของน้ำใต้ดิน ซึ่งเกิดจากแมกมามีอุณหภูมิสูง ทำให้แร่ธาตุละลายตัว และความผิดปกติของพฤติกรรมสัตว์ค่ะ การปะทุของภูเขาไฟที่รุนแรงเกิดขึ้นเมื่อแมกมาบะซอลต์ยกตัวขึ้น ลอยตัวขึ้น จากชั้นฐานธรณีภาค จะทำให้เกิดแผ่นเปลือกโลกธรณี ซึ่งเป็นหินแกรนิตหลอมละลายกลายเป็นแมกมาแกรนิต แล้วดันพื้นโลกให้โก่งตัวขึ้นดังภาพกอค่ะ แรงอัดของแก๊สร้อนดันให้ปากปล่องภูเขาไฟระเบิด พ่นผุนเถ้าภูเขาไฟ ซึ่งมีความร้อนถึง เก้าร้อย องศาเซลเซียส ขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศดังภาพขอ แล้วตกลงมาทับถมกันบริเวณที่เป็นเนินภูเขาไฟดังภาพคอ ทั้งลาวาที่ไหลออกมาและเศษวัสดุที่ตกลงทับถมกัน ทำให้บริเวณรอบปากปล่องภูเขาไฟมีน้ำหนักมาก จึงทรุดตัวกลายเป็นแอ่งภูเขาไฟรูปกระจาด เมื่อเวลาผ่านไป น้ำฝนตกลงมาสะสมกัน ทำให้เกิดเป็นทะเลสาบดังภาพงอค่ะ ภูเขาไฟมักเกิดขึ้นตามแนวขอบของแผ่นเปลือกโลก ตามแนวเทือกเขา ริมฝั่งมหาสมุทรของทวีปต่างๆ รวมทั้งในบริเวณหมู่เกาะในมหาสมุทร บริเวณรอบๆมหาสมุทรแปซิฟิก จะมีภูเขาไฟเป็นจำนวนมากตามแนวขอบของสมุทรมหาแปซิฟิก จนถูกขนานนามว่า วงแหวนแห่งไฟ Ring of Fire นอกจากนี้ก็มีที่มหาสมุทรอินเดียทางตอนเหนือ และพบเพียงเล็กน้อยในทะเลแคริบเบียน ทะเลเมดิเตอร์เรเนียน และบนเกาะไอซ์แลนด์ ต่อไปจะเป็นการจำแนกภูเขาไฟตามรูปร่างค่ะ การจำแนกภูเขาไฟตามรูปร่าง ตามส่วนประกอบที่ทำให้เกิด และชนิดของการปะทุ โดยสรุปแล้ว เราสามารถจำแนกภูเขาไฟได้สามลักษณะด้วยกันค่ะ คือ หนึ่ง ภูเขาไฟสลับชั้น เป็นภูเขาไฟซึ่งเกิดจากการสลับหมุนเวียนของชั้นลาวา และเศษหิน ภูเขาไฟชนิดนี้ อาจจะดันลาวาไหลออกมาเป็นเวลานาน และจะเปลี่ยนรูปร่างการปะทุอย่างกระทันหัน ภูเขาไฟที่มีชื่อเสียงของชนิดนี้ ได้แก่ ภูเขาไฟฟูจิ ที่ประเทศญี่ปุ่น ภูเขาไฟมายอน ประเทศฟิลิปปินส์ ต่อไป ภูเขาไฟรูปโล่ เป็นภูเขาไฟที่มีขนาดใหญ่ โดยพื้นฐานแล้วภูเขาไฟชนิดนี้เกิดจากลาวาบาซอลต์ที่ไหลด้วยความหนืดต่ำ ลาวาที่ไหลมาจากปล่องกลางไม่กองสูงชันเหมือนภูเขาไฟชนิดกรวยสลับชั้นค่ะ ภูเขาไฟชนิดนี้มักจะเป็นภูเขาไฟที่ใหญ่ สาม กรวยกรวดภูเขาไฟ ภูเขาไฟชนิดนี้จะสูงชันมาก และเกิดจากลาวาที่พุ่งออกมาทับถมกัน ลาวาจะมีความหนืดสูง การไหลไม่ต่อเนื่อง และมีลักษณะเป็นลาวาลูกกลมๆ ที่พุ่งออกมาจากปล่องเดียว และทับถมกันบริเวณรอบปล่อง ทำให้ภูเขาไฟชนิดนี้ไม่ค่อยก่อให้เกิดความสูญเสียแก่ชีวิตค่ะ
ผลกระทบจากการระเบิดของภูเขาไฟแน่ๆเลยอันดับหนึ่งก็คือการเกิดแผ่นดินไหว แรงสั่นสะเทือนที่สั่นมากๆ ทั้งเกิดแผ่นดินไหวเตือนหรือแผ่นดินไหวจริง และก็แผ่นดินไหวติดตาม ซึ่งประชาชนที่อาศัยอยู่บริเวณเชิงเขาของภูเขาไฟอาจจะหนีไม่ทันทำให้เกิดความเสียหายของชีวิตและก็ทรัพย์สินได้ อย่างในอดีตของการระเบิดภูเขาไฟของภูเขาไฟวิซูเวียสที่เมืองปอมเปอีก็เป็นเช่นนั้นเหมือนกัน คนหนีไม่ทันและก็เสียชีวิตและเมืองปอมเปอีก็ถูกถมไปแบบนั้นเลย สอง การเคลื่อนที่ของลาวาอาจจะไหลออกมาจากปล่องภูเขาไฟด้วยความรวดเร็วถึง ห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง มนุษย์และก็สัตว์อาจจะหนีไม่ทัน ทำให้เกิดความสูญเสียของชีวิตอันใหญ่หลวง สาม เกิดเถ้าภูเขาไฟระเบิดขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศ ครอบคลุมอาณาบริเวณใกล้ภูเขาไฟ และลมอาจจะพัดพาไปไกลจากแหล่งภูเขาไฟระเบิดหลายพันกิโลเมตรได้ เช่น ภูเขาไฟพินาตูโบ ระเบิดที่เกาะลูซอนประเทศฟิลิปปินส์ ฝุ่นภูเขาไฟยังตกทางจังหวัดภาคใต้ของประเทศไทย เช่น จังหวัดสงขลา นราธิวาส ปัตตานี เกิดมลภาวะทางอากาศและแหล่งน้ำกินน้ำใช้ของประชาชน รวมถึงฝุ่นภูเขาไฟได้ ชั้นบรรยากาศ ชั้นสตราโตสเฟียร์ หรือชั้นที่เครื่องบินบินอยู่นั่นเองครับ ใช้เวลานานหลายปีฝุ่นเหล่านั้นจึงจะตกลงมายังบนพื้นโลกได้หมด สาม การระเบิดของภูเขาไฟใต้ทะเลนี้ มันทำให้เกิดแผ่นดินไหว ซึ่งแผ่นดินไหวในทะเลแน่นอนว่ามันต้องตามด้วยสึนามิ การเกิดสึนามิ ขณะที่ภูเขาไฟระเบิดโดยเฉพาะภูเขาไฟใต้ท้องมหาสมุทร คลื่นจะถาโถมเข้าหาฝั่งสูงกว่า สามหมื่น เมตร หลังจากภูเขาไฟระเบิด เถ้าภูเขาไฟจะถล่มถล่มลงมา ทำให้พื้นที่ใกล้เคียงถูกทำลาย น้องๆทราบไหมครับว่านอกจากการที่ภูเขาไฟระเบิดมันจะส่งผลเสียแล้ว มันก็ยังมีประโยชน์อยู่เหมือนกันนะครับ อย่างเช่นการระเบิดของภูเขาไฟจะช่วยปรับระดับของเปลือกโลกให้อยู่ในสภาวะสมดุล การเคลื่อนที่ของลาวาจากการระเบิดของภูเขาไฟจะทำให้หินอัคนีและหินชั้นใต้ที่ลาวาไหลผ่านเกิดการแปรสภาพ เช่น หินแปรที่แข็งแกร่งขึ้น สาม การที่ภูเขาไฟระเบิดเนี่ยจะทำให้เกิดแหล่งแร่ที่สำคัญขึ้น เช่น เพชร เหล็ก และธาตุอื่นๆอีกมากมาย เช่น ทอง หรือว่าแพลทินัมนะครับ นอกจากนั้นก็ยังจะทำให้เกิดแหล่งแร่รัตนชาติ อย่างเช่น ทับทิม โกเมน บุษราคัม และไพลินได้ครับ ต่อไปนะครับ แหล่งภูเขาไฟจะเป็นแหล่งดินดีเหมาะแก่การเพาะปลูก น้องๆอาจเคยได้ยินว่าดินดำคือดินที่ดี ดินดำนั้นก็คือดินภูเขาไฟนะครับ เช่น ดินที่อำเภอท่าใหม่ จังหวัดจันทบุรี เป็นต้น และสุดท้ายนะครับ แหล่งภูเขาไฟเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญ เช่น อุทยานแห่งชาติฮาวายในอเมริกา หรือแหล่งภูกระโดง ภูอังคารในจังหวัดบุรีรัมย์ของไทย เป็นต้น
แทมโบรา การระเบิดของภูเขาไฟครั้งรุนแรงที่สุด หรือตัมโบรา คือภูเขาไฟที่ตั้งอยู่ในเขตพื้นที่ประเทศอินโดนีเซีย และเคยเกิดเป็นภูเขาไฟระเบิดแบบซูเปอร์ volcano ครั้งที่รุนแรงที่สุดเมื่อวันที่ ห้า เมษายน คริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยสิบห้า หรือพุทธศักราช สองพันสามร้อยห้าสิบแปด หรือ สองร้อยเจ็ด ปีก่อนนะคะ ถือเป็นความรุนแรงระดับ เจ็ด จากระดับ แปด ในการวัดแรงระเบิดของภูเขาไฟระเบิด กลายเป็นปีที่ไร้ฤดูร้อนในแถบยุโรปและอเมริกาเหนือ ความรุนแรงของภูเขาไฟแทมโบรานะคะ ฆ่าชีวิตไปราว เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน คนเลยนะคะ กากาตัว อีกหนึ่งภัยพิบัติจากภูเขาไฟที่มีพื้นที่ในอินโดนีเซียคือภูเขาไฟกากาตัว ในช่องแคบซุนดา การระเบิดครั้งรุนแรงระดับ หก ของกากาตัว เกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบสาม หรือ พศสองพันสี่ร้อยยี่สิบหก แรงระเบิดของภูเขาไฟลูกนี้มีการประมาณไว้ว่าเปรียบเท่ากับระเบิด ที เอ็น ที สองพัน เมกะตัน รุนแรงระดับระเบิดนิวเคลียร์ที่ถล่มเมืองฮิโรชิมาของประเทศญี่ปุ่น หนึ่งหมื่นสามพัน เท่า แรงระเบิดนอกจากแผ่นดินจะสะเทือนแล้วยังสร้างคลื่นสึนามิลูกใหญ่สูงถึง สี่สิบเอ็ด เมตรอีกด้วย โดยมีการคาดการณ์ว่าฆ่าชีวิตมนุษย์ไปราว สามหมื่น คนหรือมากกว่านั้น ที่อาจจะเสียชีวิตจากเถ้าถ่านภูเขาไฟที่ร้อนระอุ วิสุเวีย วันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม คศเจ็ดสิบเก้า เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที ภูเขาไฟที่เคยสงบเงียบ ที่อาจมีลางบอกเหตุก็เกิดปะทุขึ้นและระเบิดอย่างรุนแรง หมอกควันเถ้าถ่านพวยพุ่งไปหลายสิบไมล์ หลังจากนั้นหลายชั่วโมง ห่าฝนหินจากภูเขาไฟก็สาดใส่มหานครปอมเปอี จนชาวเมืองต้องหนีตายกันอย่างอลหม่าน แต่ประชากรจำนวนมากก็ถูกเถ้าลาวาฝังกลบทั้งเป็น สำหรับประเทศไทยนะคะ มีภูเขาไฟทั้งหมด เจ็ด แห่ง ซึ่งเป็นภูเขาไฟที่ดับสนิทหมดแล้ว โดยจังหวัดบุรีรัมย์มีมากที่สุดก็คือ ห้า แห่งนะคะ ได้แก่ ภูเขาไฟหินพนมรุ้ง ภูเขาไฟอังคาร ภูเขาไฟหินหลุบหรือภูเขาไฟคอกนะคะ ต่อไปเป็นภูเขาไฟกระโดง ภูเขาไฟบันบัด ส่วนที่จังหวัดลำปางมี สอง แห่งนะคะ คือภูเขาไฟดอยผาดอกจำปาแดด ภูเขาไฟดอยหินคอกผาฟู ภูเขาไฟที่ปะทุบนแผ่นเปลือกโลกมหาสมุทร โดยส่วนใหญ่เกิดจากหินชนิดใด กอไก่ หินบะซอลต์ ขอไข่ หินแอนดีไซต์ คอควาย หินไดโอไรต์ งองู หินดอนไนต์ ถูกต้องค่ะ ตอบกอไก่นะคะ หินบะซอลต์ หินบะซอลต์เกิดจากลาวาที่เย็นตัวอย่างรวดเร็วนะคะ เพราะว่าเมื่อปะทุออกมาแล้วลาวาเจอน้ำทะเลพอดี จึงเย็นตัวทันทีค่ะ แมกมาคืออะไร กอไก่ สาเหตุของการสร้างภูเขาไฟ ขอไข่ หินหลอมละลายใต้พื้นผิวโลก คอควาย วัตถุตั้งต้นของหินอัคนีทั้งหมด งองู ถูกทุกข้อ ถูกต้องค่ะ ตอบขอไข่นะคะ แมกมาคือหินหลอมละลายใต้พื้นผิวโลกค่ะ ก่อนและหลังเกิดภูเขาไฟระเบิดมักจะเกิดปรากฏการณ์ตามธรรมชาติข้อใด กอไก่ พายุฝนฟ้าคะนอง ขอไข่ คลื่นยักษ์ในมหาสมุทร คอควาย แผ่นดินไหว งองู พายุภูเขาไฟ ถูกต้องนะคะ ตอบคอควายค่ะ แผ่นดินไหว คำศัพท์เสริมความรู้นะคะ Evacuate อพยพ Survivor ผู้รอดชีวิต Devastate ทำลายล้าง Imperil เป็นอันตราย Rescue ช่วยชีวิตหรือช่วยเหลือนะคะ